สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KIDKUNG Expert Mining นะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวเจ้าตัว RIG RTX 3080 นะครับ Gundam Series Limited Edition นะครับ ในฝั่งของตัวค่าย ASUS นะครับ ซึ่งการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการ์ดจอรุ่น 3080 นะฮะ ซึ่งทำออกมาไม่มากนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Gundam ที่เป็นรุ่น Limited Edition นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแรงขุดเขานะครับ ก็จะเท่ากับตัว 3080 ก็คืออยู่ที่ประมาณ 96 นะครับ แรงขุดต่อเดือนนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ 6 ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะมีตัวกันดั้มอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นตัว Strix นะครับ ซึ่งจริงๆ ชื่อเต็มเขาก็คือตัว Strix Gundam RTX 3080 นะครับ โอเค ในซีรีส์นี้นะฮะ จะประกอบด้วยตัวพัดลมระบายอากาศ 3 ใบนะครับ ซึ่งจะให้ความเย็นค่อนข้างมากเลยนะครับ จะมีในการต่อ PCIe นะฮะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ใช้ PCIe 8 pin ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ต่อการ์ด 1 ใบนะครับ เพราะฉะนั้น supply ที่เราใช้ก็จะต้องดีนะครับ ก็คือในส่วนของตัว power supply จะต้องใช้ขนาด 2,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ เพื่อ สามารถ operate เจ้าตัว RTX 3080 Gundam นี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ เราจะใช้ตัวเป็นรุ่น Strix เหมือนกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แต่ว่าตัวนี้จริงๆ แล้วไม่ใช่บอร์ดขุดนะครับ เป็นบอร์ด gaming นะครับ ซึ่งเรามา adapt ใช้ในการขุดเหมืองของเรานะครับ ก็คือจริงๆ ก็คือเพื่อความสวยงามนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆ ก็คือใช้บอร์ดขุดจะดีกว่านะครับ ในการขุดEthereum ของเราด้วยเจ้าการ์ดจอรุ่น RTX 3080 นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ เราจะเชื่อมต่อด้วยสาย riser นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับ V009 นะครับ ในส่วนของตัว riser นะครับ เพื่อ ให้เกิดความเสถียรสูงสุดในการ run rig ของเรานะครับ <coughs> ในจุดนี้ก็สามารถติดต่อมาทางเหมืองของเราได้นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ ตอนนี้เจ้ารุ่นกันดั้มเนี่ยอาจจะหายากหน่อย แต่ว่าในส่วนของตัวรุ่น Strix ธรรมดาเนี่ย อย่างเจ้าตัวนี้นะครับสามารถหาได้ทั่วไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสามารถติดต่อมาทางฝั่งเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหากันไม่เจอนะครับ ทางฝั่งเราก็รับประกอบเจ้าตัว RIG RTX 3080 ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อมาตรงด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า RTX 3080 นะครับ แรงขุดต่อเดือนตอนนี้จะอยู่ประมาณที่ 45,000 ถึง 50,000 นะครับราวๆนั้นนะครับ ต่อเดือนที่แรงขุดณปัจจุบันที่ได้ กระแสไฟฟ้ารวมที่เขาใช้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 วัตต์ถึง 1,500 วัตต์โดยประมาณนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ สีสันสวยงามนะครับ เพื่อนๆก็ที่ติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า RIG RTX 3080 นะครับ ในการประกอบก็อย่าลืมเก็บสายไฟให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของไฟฟ้าสถิตแล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เราก็ ดำเนินการให้ดีด้วยนะครับ โอเค เราก็เห็นภาพกันชัดทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไป operate กันนะครับ ว่าเรา operate เจ้าตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป on switch กันเลยนะครับ โอเคครับ โอเค ตอนนี้เสียงอาจจะดังขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้า supply ลูกใหญ่นะครับ 2,000 วัตต์ของเรานั้นของเหมืองเราอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ แต่ว่าไฟจ่ายเต็มแน่นอนนะครับ เราจะให้ดูคร่าวๆตอนนี้ก็ rig ก็เริ่ม operation แล้วนะครับ เราจะสังเกตได้จากตัวหน้าจอทางฝั่งโน้นนะครับ ไฟ RGB สวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็น Republic of Gaming นะครับ ทั้ง rig เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพอตัว rig นะครับ อย่างที่บอกว่าเรานะฮะในการ run เราจะ run ด้วยระบบ Linux นะครับ ซึ่งตัวการ์ดจอก็จะทำงานหลังจากที่ Linux เริ่ม run เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ sync กับเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Simple Mining เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การ์ดจอจะเริ่มทำงานทันทีนะครับ โอเค เสียงอาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ rig เราเริ่ม run เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวกันดั้มเนี่ยข้อพิเศษของเขาก็คือตัวไฟ RGB เขาเนี่ยจะมีการนะครับ สลับสีไปมานะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของตัว Mobile Suit Gundam นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ ในส่วนของตัวเจ้ากันดั้มตัวนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อผ่านเราได้นะครับ ตอนนี้จะเหลือเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นตัว stick เนี่ยเยอะเลยนะครับ สามารถหาประกอบกันได้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อมาทางฝั่งเพจนะฮะ Expert Mining Page ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะฮะที่มีปัญหาในการติดตั้งตัว rig เนี่ย สามารถติดต่อมาทางฝั่งเราได้ หรือว่าต้องการจะ มี rig นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อเป็น passive income ของเรานะครับ ในการ run ของเจ้าตัว rig เนี่ย สามารถติดต่อมาทางฝั่งเหมืองของเราใต้เพจนี้ได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็น name card ของเจ้าตัว RTX 3080 Strix นะครับ นี่จะเป็นด้านข้างนะฮะ ด้านหลังเพจนะครับ ตัว material รู้สึกว่าจะเป็นเซรามิกนะครับ สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราไปดูเจ้าตัว hash rate กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้เขา run สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ riser นะครับ เราติดตั้งการ์ดจอได้ทั้งหมด 8 ใบไอ้6ใบด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปดู hash rate run กันนะครับ ตอนนี้เราจะใช้เป็น G miner นะครับในการขุด ซึ่ง hash rate รวมจะอยู่ที่ 96 ทุกตัวเลยนะครับ hash rate รวมอยู่ที่ 575 นะครับ วัตต์รวมอยู่ที่ 1,440 นะครับผม พัดลมเราจะตั้งให้ทำงานเอาไว้ที่ประมาณ 70% นะครับ โอเค แต่ตอนนี้รันแค่ 65% นะครับ มีใบเดียวที่รัน 95% นะครับ เราใช้ G miner นะครับ ในตอนนี้ก็ ให้ค่าที่เสถียรดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มานะครับ สอนในส่วนของตัว โปรแกรมการขุดนะครับ หลายๆตัวแล้วกันนะครับ ต่อจากนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว RIG RTX 3080 Mobile Suit Gundam Limited Edition นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง KIDKUNG Expert Mining ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง GPXA นะครับ น้องชายผมเองนะครับ ก็จะคอยมารีวิวเรื่องของตัวเหมือง rig เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมนะครับ KIDKUNG Expert Mining ก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โควิด season สุดท้ายนี้เราต้องรอดไปให้ได้นะครับ โอเค ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ